รถหุ้มเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นใหม่นะครับผมอย่าง เอ ดับเบิลยู เอ เอฟ หรือว่า A-Wave แปดคูณแปด ให้กับหน่วยนาวิกโยธินสังกัดกองทัพเรือไทย ได้สำเร็จไปแล้วนะครับผม เจ็ด คันด้วยกัน เรียกได้ว่านะครับผมเป็นการปูทางและบุกเบิกไปสู่นะครับผมการสร้างอุตสาหกรรมอาวุธหนัก และอาวุธที่ล้ำสมัยในอนาคต ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมบริษัทชัยเสรีเนี่ยก็ได้ทำการผลิตและสร้างรถหุ้มเกราะให้กับเหล่าต่างๆของกองทัพไทยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับผมอย่างรถ เอ็ม แรป รุ่น First Win ก็ถูกส่งมอบนะครับผมให้กับทั้งทัพบกทัพเรือและทัพอากาศมาในจำนวนหนึ่งแล้ว ซึ่งเจ้า A-Wave เนี่ยนะครับผมเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาออกมาล่าสุด ที่จะสามารถนะครับผมถูกนำไปใช้งานในภารกิจที่ต้องใช้ยานเกราะที่มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น และมีความซับซ้อนมากขึ้น และสำคัญมากที่สุดเลยคือ ใช้ในปฏิบัติการบนผิวน้ำได้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง A-Wave หรือ เอ ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยนะครับผมย่อมาจาก Armored Wheel Amphibious Vehicle หรือที่แปลว่านะครับยาน